สวัสดีครับ ถ้าจะให้พูดถึงนักฟุตบอลจากทวีปเอเชียของเรา นักเตะจากเอเชียนั้นมักจะถูกมองว่าเป็นเหล่านักเตะที่ฝีเท้าอ่อนที่สุด เมื่อเทียบกับนักเตะที่มาจากทวีปยุโรป อเมริกาใต้หรือทวีปแอฟริกา แต่ทว่ามันก็ยังมีนักเตะเอเชียบางคนที่กลายเป็นที่ยอมรับ และได้ลงเล่นบนลีกที่ว่ากันว่าดีที่สุดในโลกอย่างศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ ห้า นักเตะเอเชียที่ยิงประตูในศึกพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุด ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก ห้าสิบสี่ มีครบทุกค่ายเกม แหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก ห้าสิบสี่ โดยเรามาเริ่มกันที่นักเตะเอเชียที่ยิงประตูในศึกพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุดอันดับที่ ห้า ได้แก่ ลีชุงยอง ปีกทีมชาติเกาหลีใต้วัย สามสิบสี่ ปี จากสโมสรอุนซานฮุนได ที่ยิงในศึกพรีเมียร์ลีกไปได้ แปด ประตู โดยย้อนกลับไปในปี สองพันเก้า ลีชุงยองนั้นย้ายจาก เอฟ ซี โซมาร่วมทัพโบตันวันเดอร์เลอร์ ซึ่งเขาลงเล่นอยู่กับโบตันถึง หก ฤดูกาล โดยได้ลงเล่นบนศึกพรีเมียร์ลีกไป สาม ฤดูกาล ลงสนามไปทั้งหมด หกสิบเจ็ด นัด ซัดไปได้ เจ็ด ประตู ซึ่งหลังจากที่โบตันต้องตกชั้นลงไปเล่นแชมเปี้ยนชิพ ลีชุงยองนั้นยังอยู่ช่วยทีมอีก สาม ฤดูกาล ก่อนจะย้ายไปร่วมทัพคริสตัลพาเลซและได้กลับมาลงเล่นบนศึกพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ซึ่งลีชุงยองนั้นไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากนัก โดยตลอด สี่ ฤดูกาลกับคริสตัลพาเลซเขาได้ลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกไปเพียง สามสิบแปด นัด ซัดไปได้ หนึ่ง ประตู นักเตะเอเชียที่ยิงประตูในศึกพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุดอันดับที่ สี่ ได้แก่ ชินจิโอคาซากิ กองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นวัย สามสิบเจ็ด ปี จากสโมสรเซงทุยดอง ที่ยิงในศึกพรีเมียร์ลีกไปได้ สิบสี่ ประตู โดยสำหรับชินจิโอคาซากิ เลสเตอร์ซิตี้นั้นทำการกระชากตัวเขามาจากไมนซ์ด้วยค่าตัว เจ็ด ล้านยูโร ซึ่งเพียงแค่ฤดูกาลแรกโอคาซากิก็สามารถช่วยให้ทัพจิ้งจอกสยามสร้างปาฏิหาริย์โดยการพังงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ของสโมสรได้สำเร็จ ซึ่งตลอด สี่ ฤดูกาลที่ลงเล่นอยู่กับเลสเตอร์ ชินจิโอคาซากินั้นลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกไปถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ นัดซัดไปได้ สิบสี่ ประตูเพราะว่าช่วยเลสเตอร์ซิตี้พังงาดคว้าแชมป์ไปได้หนึ่งรายการ ซึ่งมันก็คือการคว้าแชมป์ในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก นักเตะเอเชียที่ยิงประตูในศึกพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุดอันดับที่ สาม ได้แก่ กีซุงยอง มิดฟิลด์ทีมชาติเกาหลีใต้วัย สามสิบสี่ ปี จากสโมสร เอฟ ซี โซลที่ยิงในศึกพรีเมียร์ลีกไปได้ สิบห้า ประตู โดยสำหรับกีซุงยองนี่คืออีกหนึ่งนักเตะเกาหลีใต้ที่โลดแล่นและโชว์ฝีเท้าบนศึกพรีเมียร์ลีกมาอย่างยาวนาน โดยเขาลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกไปถึง แปด ฤดูกาล โดยแบ่งเป็นกับสวอนซีซิตี้ ห้า ฤดูกาล ลงเล่นอยู่กับซันเดอร์แลนด์ หนึ่ง ฤดูกาล และลงเล่นกับนิวคาสเซิลอีก สอง ฤดูกาล ซึ่งตลอด แปด ฤดูกาลกีซุงยองนั้น ลงเล่นบนศึกพรีเมียร์ลีกไปทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นัด ซัดไปได้ สิบห้า ประตู พร้อมกับช่วยให้สวอนซีซิตี้พังงาดคว้าแชมป์ลีกคัพได้อย่างเหนือความคาดหมายในฤดูกาล สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม และยังสามารถพาซันเดอร์แลนด์ทะลุเข้าไปได้ถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกลีกคัพในฤดูกาลถัดมา นักเตะเอเชียที่ยิงประตูในศึกพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุดอันดับที่ สอง ได้แก่ ปาร์ค จี-ซอง อดีตตำนานมิดฟิลด์ทีมชาติเกาหลีใต้วัย สี่สิบสอง ปี ที่ยิงในศึกพรีเมียร์ลีกไปได้ สิบเก้า ประตู ซึ่งถ้าจะให้พูดถึงโคตรตำนานนักเตะทีมชาติเกาหลีใต้ แน่นอนว่าชื่อของปาร์ค จี-ซอง จะต้องนำมาเป็นชื่อแรกอย่างแน่นอน เพราะนี่คือหนึ่งในนักเตะเอเชียที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดบนศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยปาร์คนั้นลงเล่นอยู่กับแมนยูถึง เจ็ด ฤดูกาล ลงสนามไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นัด ยิงไปได้ สิบเก้า ประตู พร้อมกับคว้าแชมป์ร่วมกับทัพปีศาจแดงไปถึง สิบเอ็ด รายการ โดยแบ่งเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก สี่ สมัย แชมป์ลีกคัพ สาม สมัย แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ สอง สมัย แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่ง สมัย และแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกอีก หนึ่ง สมัย ซึ่งมันไม่มีนักเตะจากทวีปเอเชียคนไหนที่ประสบความสำเร็จได้เท่ากับปาร์ค จี-ซองอีกแล้ว และแล้วก็มาถึงนักเตะเอเชียที่ยิงประตูในศึกพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุดอันดับที่หนึ่งได้แก่ ซน ฮึง-มิน กองหน้าซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติเกาหลีใต้วัย สามสิบ ปี ที่ยิงประตูในศึกพรีเมียร์ลีกไปได้มากถึง หนึ่งร้อยสาม ประตู โดยสำหรับซน ฮึง-มิน นี่คือนักเตะที่ว่ากันว่าเก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของทวีปเอเชีย ซึ่งสเปอร์นั้นไปคว้าตัวเขามาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัว ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบห้า โดยตลอด แปด ฤดูกาลซน ฮึง-มินนั้นลงเล่นให้กับสเปอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกไปแล้ว สองร้อยหกสิบหก นัด ยิงไปได้มากถึง หนึ่งร้อยสาม ประตูพร้อมกับเคยช่วยให้สเปอร์ทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า มาแล้ว และซน ฮึง-มินยังเป็นนักเตะเอเชียเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่สามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวในศึกพรีเมียร์ลีกไปครองได้สำเร็จ หลังจากที่เขายิงไป ยี่สิบสาม ประตูในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา